มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง การเป็นหนี้คือการนำเงินในอนาคตมาใช้ จึงควรวางแผนให้ดีที่สำคัญอย่าก่อหนี้เกินตัวหรือเกินกำลัง ที่มาบทความเรื่อง คิดให้รอบก่อนเป็นหนี้ จากเว็บไซต์ setinvestnow.com โดยฐิติเมธ โภคชัย ฝ่ายพัฒนาความรู้ผู้ลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ ประโยคที่ทุกคนคิดและอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วต้องพึ่งพาการกู้หนี้ยืมสิน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ตามที่วางแผนไว้ ผู้ที่คิดจะก่อหนี้ควรคำนึงว่าจะเป็นหนี้อย่างไรแล้วไม่ทำให้ชีวิตลำบาก ไม่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างหนี้เกินตัว และเกินความสามารถในการชำระหนี้ นั่นแปลว่า มีการคิดรอบคอบก่อนกู้หนี้แล้ว เรามาดูวิธีคิดอย่างรอบคอบก่อนเป็นหนี้กันค่ะ 1. ไม่กู้เกินกำลัง ตามหลักการวางแผนการเงินแล้ว ความสามารถในการจ่ายหนี้จะดูจากรายได้ในแต่ละเดือน เพื่อให้การดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนเป็นไปอย่างปกติสุข โดยยอดผ่อนชำระหนี้ในแต่ละเดือนรวมกันแล้ว ไม่ควรเกิน 40% ของรายได้ เช่น มีรายได้เดือนละ 30,000 บาท ควรผ่อนหนี้ไม่เกินเดือนละ 12,000 บาท เพราะหากภาระผ่อนชำระหนี้ในแต่ละเดือนมากกว่านี้ อาจจะทำให้เหลือเงินไม่พอใช้ในแต่ละเดือนค่ะ และสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่มาก เช่น รายได้เดือนละ 15,000 บาท สิ่งแรกที่ต้องคิดก่อนตัดสินใจเป็นหนี้คือ สำรวจค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต เช่น ค่าอาหาร ค่าเช่าที่พักอาศัย ค่าเดินทาง ค่าเครื่องใช้อุปโภคบริโภค โดยปกติจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ประมาณ 60-70% ของรายได้ ดังนั้น หากคิดก่อหนี้จึงต้องคิดให้ถี่ถ้วน เพราะมีเงินเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายประมาณ 20% ของรายได้เท่านั้น 2. เลือกเป็นหนี้อย่างมีอนาคต คงเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่ควรก่อหนี้อย่างไม่จำเป็นและไม่มีอนาคต เช่น เช่าบ้านเดือนละ 3,000 บาท กู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ไปซื้อรถยนต์มือสองราคา 300,000 บาท โดยใช้รถยนต์คันนี้ปีละไม่กี่ครั้งและ 5 ปีต่อมา รถยนต์คันนี้เสื่อมสภาพ ขายได้ในราคา 50,000 บาทเท่ากับว่าได้ใช้รถยนต์คันนี้น้อยมาก แต่เสียเงิน 250,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอีกก้อนหนึ่ง โดยที่ไม่มีทรัพย์สินเหลือเลย ในทางกลับกัน ถ้านำเงินกู้นั้นไปดาวน์บ้าน ค่าเช่าบ้านจะกลายมาเป็นค่าผ่อนบ้าน และอีกไม่นานก็จะมีบ้านเป็นทรัพย์สินของตัวเอง แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการก่อหนี้แบบมีอนาคต 3. มีสติก่อนกู้ยืม ก่อนตัดสินใจซื้อข้าวของ ควรพิจารณาก่อนว่า ข้าวของนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตหรือไม่ และข้าวของที่มีอยู่เดิมยังสามารถใช้งานต่อไปได้หรือไม่ เพราะการซื้อที่เกิดจากความต้องการหรือความอยากบ่อยๆ นอกจากจะทำให้ไม่มีเงินเก็บแล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ การรู้จักบริโภคอย่างมีสติและเท่าทันความต้องการของตนเอง ท่ามกลางกระแสบริโภคนิยม จะช่วยยับยั้งการเป็นหนี้ที่ไม่จำเป็น ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นหนี้ไปพร้อมกับการเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตในอนาคต คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย